สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมแมน DIY Channel นะครับ วันนี้ครับ เอาสิ่งที่ คนรักรถมาฝากนะ ทำการผลัดเปลี่ยนน้ำในระบบนะครับ จากน้ำแดงๆนะครับ ไม่ได้ถ่ายตอนแดงให้ดูนะครับ คนรักรถนะครับ จะรู้ดีนะครับว่าทำอะไรนะครับ ทำการเปลี่ยนน้ำในหม้อน้ำนะครับ ของรถ All New Isuzu VGS Turbo เครื่อง 3,000 นะครับ เอาให้ใสนะครับ พอทำได้ทำเป็นก็ทำไปครับ ประหยัดตังค์นะครับ เซฟกระเป๋าด้วย สำหรับคนรักรถนะครับ วันนี้สำหรับคนรักรถจริงๆนะครับ เอาเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับ อันแรกก็คือ ใส่ Air 4นะครับ อุด EGR นะครับ อุด EGR แล้วนะครับ วันนี้ก็มา เปลี่ยนน้ำสักหน่อยนะครับเอาให้ใสนะครับ เพื่อนๆดูใครๆที่มันเช็คสภาพรถนะครับรถเราจะได้อยู่ด้วยกับเราไปนานๆนะครับ ส่วนน้ำยานะครับที่จะเปลี่ยนเข้าไปนะครับคือตัวนี้นะครับ ทำไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะใสจริงๆนะ ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ